สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึนะครับผม และวิดีโอนี้เราจะมา reaction วิดีโอการ์ตูนของเกม Genshin Impact กันครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นการ์ตูนสั้นเกม Genshin Impact แบบเรื่องแรกเลยครับ ที่ยาวแบบ 7 นาที แบบมีเรื่องมีราวแบบนั้นนะครับ หลังจากที่ผมได้เห็นตัวของวิดีโอนะครับ มันก็แบบโอ้ยทำ reaction เก็บเอาไว้สักหน่อยดีกว่ากับการดูวิดีโอนี้ครั้งแรกครับผมก็เลยอัดคลิปนี้เก็บไว้หน่อย เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันแล้วก็ไป reaction ไปพร้อมๆกันนะครับผม โอเคทุกคนไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact เนี่ย ก็อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop ด้วยนะ ถูกสะดวกไว้ใจได้มีการสะสมเหรียญเพื่อมาเป็นส่วนลดด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปเติมกับเขาลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วเปิดมาเรียบร้อย วิดีโอนี้ชื่อว่า The Song Burning in the Ember นะครับ ก็คือแบบการเผาไหม้ของบทเพลงในกองเพลิงอะไรแบบนี้ ใส่หูฟังเพิ่มอรรถรสสักหน่อย ไปดูกันครับ โอ้ HoYoverse เจ้าเก่าเจ้าเดิม
You were born into this world all alone. But here in the house of the hearth, you will grow up to be strong. Your goal is to learn, to compete, to defeat all your brothers and sisters in battle,
โอ้ อันนี้ เหมือนพูดถึงเกี่ยวกับบ้านแสนอบอุ่นเนาะว่าจะต้องแบบ
and become king.
เอาชนะพี่น้องทุกคนผ่านการประลองเพื่อที่จะเป็นราชาของบ้านแสนอบอุ่นได้ครับ
Where is Pearware? Didn't she want to hear the story?
Excuse me, Mother. She's doing a funeral for her spider.
อุ้ย
That child.
แป๊บหนึ่ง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 แป๊บอุ้ยน่ารักมากเลยน่ารักมากเลย เมื่อกี้แบบโอ้ยผมขอโทษทุกคนหยุดตั้งแต่เริ่มเลยอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอใจเต้นกับ arlecchino ตอนเด็กแป๊บหนึ่งน่ารักมากเลยอะนี่คือ arlecchino ตอนเด็กเนาะ คืออันดับแรกเลยครับเมื่อกี้ อุ้ยตอนนี้คือโห เรื่องราวมันไหลเข้ามาเต็มสมองไปหมดเลย คือเมื่อกี้เราเห็นเหมือนคนที่เป็นเจ้าของบ้านแสนอบอุ่น ไม่รู้ว่าที่นี่คือบ้านแสนอบอุ่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่านิทานเมื่อกี้เล่าถึงแบบบ้านแสนอบอุ่น แล้วก็บอกว่ามีเด็กคนหนึ่งที่เป็นโดนคำสาปหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็คือ arlecchino นั่นเอง arlecchino กำลังมาฝังศพตัวของแมงมุมอยู่นะ แล้วก็ผู้ปกครองของคุณบ้านเนี้ยเขาก็ดูใจดีมากๆเลยนะทำไม เอ๊ะเขาจะไปฆ่าฟันอะไรกันยังไง ไม่เป็นไร ดูต่อดูต่อ เดี๋ยว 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 ตอนแรกเนี่ย ก่อนที่ผมจะเริ่มดูวิดีโอเนี้ย ผมตั้งใจจะเปิด arlecchino แบบ เอ๊ะหรือจาก C6 ลดเหลือ C2 ดีนะ ไม่ต้องเปิดถึง C6 หรือก่อน เห็น arlecchino ตอนเด็กแล้วแบบ น่ารักมากเลยอะ สงสัยจะต้องไป 6 แล้วบ้างเนี่ย เอาดูกันต่อครับ ผมจะพยายามหยุดให้น้อยที่สุด ขออภัยที่หยุดตั้งแต่เริ่มครับ ขอกรีดการ์ดกับ arlecchino ตอนเด็กนิดนึง จึ๊บ
Maybe her curse is flaring up again. Clervie, see to her.
Oh, okay.
มีคำสาปเกิดขึ้นครับ อาจจะเกิดขึ้นกับ arlecchino ครับ
I brought cake.
หุยอยากให้เกนชินทำการ์ตูนสุดๆ ภาพสวยมาก
You want some?
Sure.
เสียง arlecchino ตอนเด็กน่ารัก มาก
You must know spiders don't eat cake.
แมงมุมไม่กินเค้กหรอก
Oh,
นะ
yeah, I know.
The birds soar from their cage.
<laughs>
มีเพลงด้วย
Sunbeams filter through the foliage.
โอ้ย arlecchino น่ารักอ่ะ
Flames grow with immortal
โอ้ยน่ารักมาก โอ้ยน่ารักมาก
parade. And I hope you won't be tainted by flame.
โอ้ยตัวแทนตุ๊กตา อุ๊ยทำไมเลือด ออก
Nothing to fear, so go alone. Do mothers usually argue with their daughters?
ปกติแม่ลูกแท้ๆทะเลาะกันด้วยเหรอ
I heard that in Snezhnaya, colored light dances in the sky at night.
ตอนกลางคืนสนิชนายามีแสงหลากสี ด้วย
When we're grown up, shall we go see it together? <laughs>
อุ๊ยเข้าใจถึงสายตานี้เลยอะว่าทำไมถึงเป็นหน้าปก อุ๊ย
You will be a great king.
นี่ตอนเพื่อนเขาตายแน่ๆเลย อ้าว
I'm sorry. Thank you.
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่มันดูเบตดาบหนึ่งดาวของเรา อ๋อ นี่คือท่านพ่อคนเก่า
I should have pruned this flower long ago, not waited till it wilts. How grotesque. Wouldn't you agree?
โคตรเท่อ้าว
Innocence and kindness are such beautiful qualities. Sadly, they're all so useless!
หุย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 
A bird tied down will never fly the nest. You are no exception.
นั่งไม่ติดเก้าอี้เลยอะทุกคนนั่งไม่ติด
Stay awake, don't fall asleep. The way is long and the gloom is deep. Embers
arlecchino ถูกเปรียบเป็นดอกไม้เจ้าโรแมนติไทม์นี้ครับบอกว่าแบบมันเหี่ยวเฉาพวกเด็กๆอ่ะมันเหี่ยวเฉาไปแล้วอะไรอย่างนี้
Surrender. Let your mother guide you, and you shall become the one true king!
ในฐานะแม่นะครับ จะชี้นำให้เป็นราชาเอง เอ้ย เก่งขึ้นมาแล้วทุกคน
Mother.
โอ
My answer is no.
้ ขนลุก แล้วก็ถูกจับขังเข้าคุกเหรอ เธอน่ะเหรอฆ่าผู้บริหาร อุ๊ยคนนั้นคือผู้บริหารนะครับ แล้วก็ได้เห็นแสงเหนือของสนิชนายาครับ
Her Majesty the Tsaritsa has decreed as follows.
คำสั่งของทาริซ่าเทพน้ำแข็ง
I hereby pardon your crimes and bestow upon you a new name. This title and its
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอโทษขอโทษหยุดอีกแล้วอุ๊ยอุ๊ยเจ้าละมุดตอนเด็กน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนมีสกาลามุชอยู่นะครับมีซิกยอร่าเนาะมีเดอะกัปตันด้วยนะหรือว่าคาปิทาโน่นะครับแล้วก็มีเพียโรคนตรงกลางโอ้โห ตื่นเต้นอ่ะก็คือฉากเนี้ยก็จะเป็นฉากที่ตัวของ arlecchino ได้ชื่อ The Knave มาครอบครองนะครับหลังจากที่โค่นท่านพ่อคนเก่าไปได้นะครับอุ๊ยตื่นเต้นไปต่อครับ
legacy of bloodshed are now yours to bear. My poor, mad, cursed knave.
จบแล้วเหรอ เนฟผู้น่าสงสารครับ
Come with me. I will raise you as my child,
โอ้ย
like a strict and unfeeling father.
Father Father โอ้ โอ้มันดีเหลือเกิน
Father.
เก็บผมไปเลี้ยงทีครับ โอ้บอกว่า เดี๋ยวก็คือโอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเล่าเรื่องราวนิดนึงนะเผื่อใครแบบยังไม่เคยรู้จัก arlecchino มาเลยนะครับผมอันเนี้ยก็คือ arlecchino เนี่ยเป็นท่านพ่อของบ้านแสนอบอุ่นนะครับผมอันเนี้ยเป็นเหมือนกันเล่าเรื่องราวว่าทำไม arlecchino ถึงแข็งแกร่ง ในทางด้านจิตใจแล้วก็พละกำลังครับเพราะว่าตอนเด็กอ่ะเขาก็ถูกเลี้ยงมาแบบเป็นเด็กปกติแบบนี้แหละนะแล้วก็พอเริ่มเติบโตขึ้นมาเขาก็มีเพื่อนนะครับแต่ปรากฏว่า เพื่อนของเขาเนี่ยพออยู่กับเขาไปก็เหมือนจะโดนทำร้ายร่างกายนะก็เหมือนมีการแบบทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนะครับแล้วถัดมาเนี่ยเพื่อนของเขาเนี่ยก็เสียชีวิตลงด้วยตัวของตอนแรกอะผมคิดว่าคนนี้จะเป็นแบบคนดีอะดูหน้าตาเขาก็ดูใจดีนะครับสรุปแล้วอันนี้คือท่านพ่อคนเก่านะครับแต่ว่าเขาเรียกตัวเองว่าท่านแม่เนาะหรือว่าเป็นแล้วก็เป็นผู้บริหารฟาตุยด้วยนะครับซึ่งเขาก็เลี้ยงเด็กในบ้านแสนอบอุ่นตัวเนี้ยขึ้นมาครับเพื่อที่จะแบบเหมือนใช้งานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมาทรมานอะไรอย่างงี้ครับแล้วสุดท้ายอ่ะเขาก็มานั่งไล่ฆ่าเด็กแล้วก็บอกว่าใครที่ชนะเขาโค่นเขาได้เป็นราชาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทุกคนจะต้องโค่นกันเพื่อเป็นราชาแบบนั้นครับแล้วก็มาเป็นแบบฉากที่ arlecchino สู้อ่ะซึ่งแบบฉากที่ arlecchino สู้อ่ะเท่อ่ะเท่แบบ โอ้ใจละลายทุกคน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนฉากที่ arlecchino ครับพอหันไปเห็นดอกไม้เนาะก็แบบนึกถึงเพื่อนๆขึ้นมาครับ นี่ฉากนี้ที่เขาหันไปเห็นดอกไม้ก็นึกถึงตัวเขาเองด้วยแล้วก็เพื่อนๆด้วยขึ้นมาครับเลยทำให้เขาแบบมีแรงฮึดขึ้นมาแล้วอยู่ดีก็เหมือนปลดล็อกเหมือนปลดกลุ่มดาว6นะครับผมปลดเรียบร้อยปุ๊บก็คือซัดพ่อแบบกระเด็นเลยหลังจากปลดกลุ่มดาว6แล้วแต่ตอนนั้นนะไม่เรียกว่าท่านพ่อนะเรียกว่าท่านแม่นะครับผมแม่อาจจะดูแลไม่ดีอย่างเงี้ยก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นพ่ออะไร feel ประมาณนั้นนะครับผมแล้วนี่ก็เป็นแบบพลังตอนที่เขาแบบปล่อยโอ้โหขึ้นเต่าตอนสุดท้ายแบบนั้น แล้วหลังจากนั้น arlecchino เนี่ยก็ถูกจับมาขังคุกแบบนี้นะครับแล้วก็ถูกได้รับมอบตำแหน่งจากทาเรซ่าหรือว่าเทพน้ำแข็งจนกลายเป็นผู้บริหารฟาตุยซึ่ง แบบเป็นอันดับที่4เลยอ่ะ สุดยอด โอ้ย ความหลังอ่ะก็คือเห็นตัวของแสงเหนือนะครับที่เพื่อนเขาบอกเอาไว้
Her Majesty the Tsaritsa has decreed as follows. I hear first name.
โอ้ จงสืบทอดนามที่แปดเปื้อนด้วยเลือดนี้ต่อไปเสียเถิด เนฟผู้น่าสงสาร บ้าคลั่งและถูกสาปเอ๋ย โอ้โห นะถึงแม้ว่าเขาจะดูเย็นชาดูเยือกเย็นอะไรขนาดนี้นะครับผมแต่ว่าท่านพ่อของเราเนี่ย พอมาถึงฉากนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบว่าแข็งตึงเหลือเกิน แต่ว่าตอนหลังครับที่ไปลูบหัวเด็กแล้วก็พูดว่า มากับฉันเถอะ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงดูเธอให้เติบใหญ่เองอะไรแบบนี้ ดีต่อใจ
I will raise you as my child, like a strict and unfeeling father.
แล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นครับ แทนที่เขาอะจะเรียกตัวเองว่าแบบเป็นท่านแม่ของบ้านแสนอบอุ่นอะไรอย่างงี้ไม่เขาเรียกตัวเองว่าแบบท่านพ่อนะครับ เพราะว่าท่านแม่อาจจะดูใจดี แต่ว่าท่านพ่อจะเป็นแบบผู้เข้มงวดแล้วก็เย็นชาอย่างนั้น เพื่อให้เด็กพวกนี้เติบโตมาอย่างแข็งแกร่งครับ จะได้ไม่โดนรังแกในอนาคตอะไรแบบนี้ ดีต่อใจ คืออันดับแรกเลยชื่นชมเรื่องของการทำการ์ตูนนะ ทุกคนของเกม Genshin Impact เนี่ย จริงๆเขามีแผนว่าจะทำการ์ตูนกันมานานแล้วใช่ปะแต่ว่าพอมาได้เห็นเวอร์ชันเนี้ยอาจไม่รู้ว่าของจริงจะแบบเป็นแบบนี้หรือเปล่า ในเวอร์ชันที่เป็น animate short แบบเนี้ยก็ถือว่าแบบทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็แบบถ้าทำมาสักครึ่งชั่วโมงก็นั่งดูนะ จริงๆไม่ควรทำ7นาทีอ่ะผมว่าเขาทำฉากอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าเป็น7นาทีที่แบบเอาใจไปเลย แล้วก็เตรียมตัวเอาตังค์ไปด้วยครับอ่ะผม confirm ตรงนี้ณตรงนี้เลย ผมเปิด arlecchino C6 แน่นอนนะครับสำหรับตัวละครนี้ไม่พลาดไม่พลาดเนี่ยผมชอบความแบบวัยเด็กอย่างเงี้ยน่ารักเหลือเกินทุกคน โอ้ย โอ้ยโอเค โอเค เอาไปเลย 10 เต็ม 10 ครับ ทุกคนล่ะดูตัวของวิดีโอนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีการให้คะแนนจะให้กี่คะแนนกันครับ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน รีบไปโวยวายกับเกม Genshin Impact กันทุกคนว่าแบบเฮ้ยรีบทำแอนิเมชันออกมาเร็วๆนะ รีบทำการ์ตูนออกมาเร็วๆนะ พร้อมดูคนดูอย่างเราพร้อมดูแล้วนะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Reaction ในคลิปนี้นะครับผมหากว่ามีใครอยากให้ผมเนี่ยลอง Reaction อะไรต่อๆไปในอนาคตเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชม คลิปนี้ผมสึสึลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
Mother. My answer is no.
Next time, let's go fish blasting together.